มีคนมีน้ำใจอีกมากมายนะฮะคุณศศิวิมลท่านผู้ชม
ค่ะ
บริษัทมาดามฟินอันนี้ผมไม่ได้เป็นการรู้จักเป็นการส่วนตัวนะพอดีไปเห็นเขาดำเนินการเนี่ยในการช่วยเหลือมอบเตียงนะฮะเตียงกระดาษมอบเรื่องของเงินทรัพย์เนี่ยเป็นแสนแสนเห็นได้ว่าเป็นการแบ่งปันกำไรคืนสู่ชุมชนนะครับอันนี้เดี๋ยวไปดูภาพพร้อมๆกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งหลายๆคนครับก็ร่วมจิตร่วมใจกันอย่างแรกเลยนี่คุณรัตดาวันตันรัตนวงศ์นะครับก็นำสมัครพรรคพวกนะครับเรียกได้ว่าเป็นสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติเนี่ยนำอาหารสำเร็จรูปเป็นข้าวกล่องเนี่ยสองร้อยชุดมอบให้คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับอันนี้เป็นห่วงนะครับใส่แมสนี้ถูกต้องแล้วครับเพราะว่าพบคนมากหน้าหลายตาก็รับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มนะครับอีกจุดหนึ่งคุณนรีชีวสุทธิสินคุณทราย
ค่ะ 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 ค่ะ
เจ้าของบริษัทมาดามฟินจำกัดอันนี้ชื่อดังแน่นอนผมพูดไปใครก็ได้ยินนะพาสมัครพรรคพวกที่ผมรู้จักกันดีนี่แหละก็นำอาหารกล่องน้ำดื่มตั้งชื่อโครงการนี้ว่าครัวบ้านมาดามฟินแจกเลยให้คนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยวันละหนึ่งร้อยชุด
อืม
จันทร์พุธศุกร์นะครับ
ค่ะ
เห็นที่ใดจะมีน้องๆเสื้อมาดามฟินอย่างเงี้ยแล้วก็เอากระดาษนะครับเขียนมาว่าจากข้าว
แจกฟรี
ใช่แจกฟรีข้าวจากครัวบ้านมาดามฟินนะฮะนี่ก็เป็นน้องๆหนูๆแอดมินแหละเพจมาดามฟินอันนี้ผมไม่ได้โฆษณาอะไรให้เขาไม่ได้อะไรด้วยนะแต่ผมชื่นชอบคุณทรายมาตั้งแต่แต่แรกหมายถึงว่าการทำตัวสมัยแรกๆเองเขามี brand ambassador ของเขาเยอะเขาต้องเดินทางไปกรุงเทพบ่อย
ค่ะ
กลับมาปุ๊บเนี่ยกักตัวเองเลยรับผิดชอบสังคมเห็นมาเนืองๆสองมาถึงเวลาเสร็จปุ๊บลำบากถึงจะมีรายได้มากหรือน้อยในช่วงการขายของเนี่ยเขาจะแบ่งปันลงสู่สังคมกันเป็นระยะตรงนี้ที่ผมชื่นชมนะฮะ
อืม ใช่ ค่ะ